แผ่นดินของราชัน แต่ใจมันยัง
สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เรายังอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านตอนที่เราเคลื่อนขบวนกันมาจากที่ลานพระบรมรูปรัชกาลที่หก ที่เราเรียกง่าย ๆ ที่สวนลุมนะครับ เเราออกมาจากนู่นกันประมาณสักสามโมงเศษๆนะครับ ตอนประมาณสองโมงครึ่ง คุณสุเทพก็ได้ทำพิธี คล้ายๆกับ ถวายบังคมนะครับ เพื่อจะ ลาออกจากบริเวณที่สวนลุมนะครับ เราก็เคลื่อนขบวนกันมา ผมเห็นหลายคนนะครับ เดินมาด้วยอาการยิ้มแย้ม เดินมาด้วยความฮึกเหิม เดินมาด้วยความอิ่มอกอิ่มใจนะครับ เพราะทุกคนรู้ว่าเราจะมาพบกับชัยชนะในไม่อีกกี่วันข้างหน้าใช่ไหมครับ เราดีใจที่เราจะมาพบชัยชนะกันตรงนี้และเราจะฉลองพร้อมกันใช่ไหมครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องคารวะจริงๆครับ เมื่อถ้าจำไม่ผิดนะครับ คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ครับประทานโทษคืนวันเสาร์ที่เราอยู่กันที่สวนลุมนะครับฝนตกหนักมากวันนั้นผมขึ้นเวทีที่นั่นตอนประมาณใกล้ๆเที่ยงคืนห้าทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับ ฝนตกพี่น้องหลายคนที่ผมทราบนะครับ ไม่สามารถจะนอนได้เพราะน้ำขัง แต่ทุกคนก็ยังอยู่กันด้วยความ ความมีกำลังใจนะครับ เพราะเรารู้ว่าต่อให้เหนื่อยต่อให้ยากต่อให้ลำบากขนาดไหนเนี่ยเราก็อยู่เราก็สู้ เพราะว่าเราสู้เพื่ออนาคตของบ้านเมือง เพื่ออนาคตของลูกหลาน แล้วก็เพื่อชัยชนะเพื่อความดีงาม เพราะฉะนั้นหลายๆคนบอกว่าเหนื่อยมากกว่านี้ลำบากมากกว่านี้ก็ไม่ท้อ ผมก็ต้องคารวะจริงๆนะครับคารวะทุกท่านที่บางคนบอกคืนนี้นอนไม่ได้ก็ไม่ต้องนอน นั่งคุยกัน เดี๋ยวพอน้ำแห้งแล้วค่อยมานั่งหรือมานอนต่อก็ได้ แต่พอดีคนที่เคยเข้าไปในสวนลุมนะครับ บริเวณที่อยู่บริเวณที่เรานอนกันนะครับ ที่บนพูดง่ายคือบนพื้นดินเนี่ยเวลามันแฉะและน้ำขังเนี่ยต้องขอคารวะผู้ที่อยู่ในบริเวณสวนลุมจริงๆครับว่ามันมันทรมานนะครับแต่ทุกคนไม่ย่อท้อตบมือให้ตัวเองทีนะครับสำหรับคนที่นอนในวันนั้น แล้วก็คนอื่นด้วยครับตบมือเป็นกำลังใจนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าสาระนะครับ ผมจะมีเรื่อง ที่เป็นสาระเหมือนกันนะแต่เป็นสาระในเชิงสนุกสนุกพอดีมีเอ่อเป็นเป็นคลิปนะครับ ซึ่งคุณขุนน้ำในรัญชราเป็นคนทำไว้ แล้วก็มีคน forward มาให้ผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับเขาพูดถึงคนคนนี้นะครับ และสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงเข้าใจง่ายชัดเจน เราไปดูคลิปนี้ด้วยกันครับ เชิญครับ
Hot Shot Special Scoop.
Yeah. Yeah. Well, she's all in yellow walk. She's the kind men like to And take to dinner. Well, she always knows the place. She's got style, she's got grace. She's a winner. She's a lady. Whoa, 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 she's a lady. Talking about that little lady. And the lady is mine. Woo! Well, she's never in the way. Always something nice to say, and what a blessing. I can leave on her own, knowing she don't care alone, and there's no messing. She's a lady. Whoa, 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 she's the lady. Talking about that little lady. And the lady is mine. But she never asks very much, and I don't refuse her. I always treat her with respect, never would abuse her. What she's got is hard to find. I don't want to lose her. She helped me build a mountain from a little pile of clay. Hey, hey, hey. Well, she knows what I'm about. She can take what I dish out. That ain't easy. Well, she knows me through and through, and she knows just what to do and how to please me. She's a lady. Whoa, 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 she's a lady. Talking about that little lady. And the lady is mine. Yeah, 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 she's a lady.
เราต้องยึดกฎหมายค่ะ ถ้าบ้านเมืองไม่มีกฎหมาย แล้วเราจะตอบนานาประเทศได้อย่างไรว่าเราจะใช้กฎหมายอะไรที่จะเป็นบรรทัดฐานให้กับคน ถ้าเราไม่ยึดหลักสักกติกาหนึ่งพื้นฐานในการที่จะมีบรรทัดฐานกฎหมายตามกรอบของรัฐธรรมนูญนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นสามารถเป็นที่ยอมรับได้ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเอกฉันท์จึงวินิจฉัยว่าผู้ถูกร้องใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองและของผู้อื่นในเรื่องการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายโอนหรือการพ้นจากตำแหน่งของข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำและมิใช่ข้าราชการการเมืองจึงต้องด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบหก วงเล็บสอง และวงเล็บสาม และถือเป็นการกระทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด อันมีผลทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเป็นการเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ด และรัฐมนตรีได้ร่วมมีมติในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงมีส่วนร่วมในการก้าวก่ายและแทรกแซงข้าราชการประจำอันเป็นการกระทำที่ต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบหก วงเล็บสอง และวงเล็บสาม เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของรัฐมนตรีเหล่านั้นต้องสิ้นสุดเป็นการเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแดสิบ วงเล็บเจ็ดไปด้วย
ดิฉันขอยืนยันว่าตลอดระยะเวลาที่ดิฉันปฏิบัติงานและทำงานมาตลอดรัฐบาลนี้ดำเนินการด้วยความตั้งใจทุ่มเทในการทำงานเราได้ยึดหลักในการบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและไม่เคยมีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางทุจริตตามที่กล่าวหาแต่ใดหรือไปกระทั่งการเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือการฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอย่างที่ได้กล่าวหา
She's a lady. Woo! She's a lady. Oh, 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 she's a lady. And the lady is mine.
Hot Shot Special Scoop.
โอเคครับก็ดูแล้วต้องบอกว่าเป็นอารมณ์ขันแต่ว่าเป็นความขันที่เป็นความจริงทั้งหมดเลยนะครับสิ่งที่คลิปอันนี้เอาออกมาเนี่ยนะครับ มีบางคนบอกว่า เป็นแค่ความเลวทรามความเลวร้ายแค่เพียงหนึ่งในพันของคุณยิ่งลักษณ์เท่านั้นจริงๆถ้าทำฉบับเต็มเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณนะครับ ครึ่งวันเป็นอย่างน้อยกว่าจะสาธยายความเลวร้ายของคุณยิ่งลักษณ์ได้หมดนะครับอันนี้ก็แค่สั้นๆนะครับ ชีพูดอยู่คำหนึ่งครับคำว่าชีในที่นี้หมายถึงว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ชีบอกว่าต้องเคารพกฎหมาย แต่พอศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาออกมาเสร็จ ชีก็ยืนยันว่าชีไม่ผิด นะครับอันนี้คือคนที่เขาเรียกว่า ตอแหลครับนะครับสรุปง่ายๆคือตอแหลครับ วันหนึ่งพูดอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งก็พูดอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งก็พูดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรจะสรุปได้ดีกว่าตอแหลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็น่าน่ารักดีนะครับเรามีประเทศไทยที่มีนายกรัฐมนตรีที่ตอแหลนะครับซึ่งก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยก็บอกว่าเป็น Amazing Thailand นะฮะเป็น Amazing Thailand จริงๆพอดีเราอยู่ตรงแถวแถวหน้า ยู เอ็น ของเมืองไทยตรงนี้นะครับประจำประเทศไทยเนี่ย ท่านที่ติดตามข่าวสารของทั่วโลกเนี่ยคงพอทราบบ้างนะครับว่า สำนักข่าวทั่วโลกแล้วก็ผู้นำของบางประเทศที่เขาติดตามเรื่องของประเทศไทยเนี่ย เขาก็ยืนยันว่าการที่นายกรัฐมนตรีไทยไม่ยอมที่จะเคารพเชื่อฟังคำสั่งของศาลเนี่ย อันนี้คือการแสดงพฤติกรรมที่เลวทรามนะครับ คุณลองไปหาได้เลยครับว่าทั้ง ยู เอ็น นะครับแล้วก็ทั้งหลายๆประเทศจริงๆผมถ้าพูดก็คงหลายประเทศเนี่ยนะครับเขาก็ยังยืนยันว่า จำเป็นต้องเคารพหลักกฎหมายและต้องจำเป็นต้องเคารพในเรื่องของคำพิพากษาของศาลอันนี้เป็นสิ่งที่นานาชาติสะท้อนมา แต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีที่ยังหลงเหลืออยู่บางคนเนี่ยนะครับ ไม่ยอมรับซึ่งผลมันก็ออกมาแล้วนะครับคนที่ติดตามการประชุมอาเซียน summit นะครับการประชุมสุดยอดของอาเซียนซึ่งจัดอยู่ที่เนปิดอร์เนี่ยนะครับซึ่งปิดฉากไปวันนี้ ทุกท่านก็คงทราบดีแล้วนะครับว่า คุณพงเทพเทพกาญจนาที่ไปในฐานะตัวแทนของคุณยิ่งลักษณ์ ไม่สามารถจะเข้าไปให้ข้อตกลงใดๆกับที่ประชุมของอาเซียนได้ เพราะว่าที่ประชุมอาเซียนเขายืนยันว่าคนที่จะเข้าไปให้ข้อตกลงใดๆได้ ต้องเป็นตัวแทนของรัฐที่มีความชอบธรรมมีกฎหมายรองรับโดยสมบูรณ์ไม่ใช่ส่งขี้ข้าไพร่สถุนอะไรไปเขาไม่รับครับไปตามดูได้นะฮะ ไปตามดูได้ครับคือคือผมได้บอกมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับว่าถ้าจำได้ครับผมเคยพูดเรื่องนี้มาแล้วก่อนที่จะมีการประชุมอาเซียนซัมมิต เอ่อไม่ใช่ว่าผมเป็นหมอดูหรือว่าอะไรเลยครับคือผมเรียนหลักรัฐศาสตร์มาง่ายๆนะครับแล้วก็พอดีเรียนเรื่องการระหว่างประเทศมาด้วยเนี่ยนะครับการประชุมใดๆในเชิง international conference นะครับหรือว่าการประชุมนานาชาติเนี่ยนะครับคนที่จะเข้าร่วมประชุมเนี่ย เขาต้องเป็นคนที่หนึ่งมีตัวเป็นตัวแทนของประเทศโดยถูกต้องชอบธรรมตามกฎหมาย ไม่ใช่ส่งใครก็ได้ไม่งั้นก็ส่งผัวน้อยผัวหลวงเมียน้อยเมียหลวงหรือคนขับรถไปก็ได้จริงๆแล้วคุณส่งขี้ข้าส่งสถุนอะไรไปก็ได้ฮะเขาก็ไม่สนใจคุณแล้วครับแต่เวลาคุณจะไปร่วมลงนามเขาไม่ให้คุณเข้าไปร่วมลงนาม เขาไม่ให้คุณเข้าไปร่วมในที่ประชุมที่เป็น มีการกำหนดวาระสำคัญสำคัญเพราะฉะนั้น นี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกแล้วว่าจริงๆไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับอาจารย์รัฐศาสตร์หลายคนก็พูดเรื่องนี้มาแล้วว่าคุณพงเทพไปครั้งนี้ก็จะเป็นการประจานประเทศไทยแล้วก็เป็นการเป็นการประจานตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ถูกประจานมาแล้วจริงๆครับ แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ได้ตามข่าวเรื่องต่างประเทศมากนักนะครับ ที่ประชุมของอาเซียนเนี่ย มีข้อตลกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นเกร็ดที่ผมแอบไปทราบมาแต่จริงๆหนังสือพิมพ์บางฉบับก็ลงไปแล้วนะฮะตอนแรกที่ประชุมอาเซียนเนี่ยเขาตัดเสื้อ เพื่อจะให้ผู้นำซึ่งเป็นรัฐบาลหรือว่าผู้นำสูงสุดของแต่ละประเทศที่ไปร่วมประชุมเนี่ย โดยประเพณีของอาเซียนก็คือจะมีการใส่เสื้อของชาตินั้นๆแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันเอามือคล้องกันนะฮะเหมือนกับที่เราเคยเห็นตอนแรกเขาก็ตัดเสื้อเพื่อจะให้คุณยิ่งลักษณ์ ผลปรากฏคุณยิ่งลักษณ์ไม่ไป เขาก็บอกว่างั้นตัดให้คุณสุรพงษ์นะครับเพราะคุณสุรพงษ์ยืนยันเหลือเกินบอกว่าจะไปสุดท้ายคุณสุรพงษ์ก็รู้ดีว่าถ้าไปก็จะหน้าแหกกลับมาเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ไปนะครับและที่สำคัญคือไม่มีไม่มีสิทธิ์จะไปอยู่แล้วนะครับก็ส่งคุณพงษ์คุณพงเทพไป เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนนะครับ เรื่องนี้เป็นการประจานความเลวร้ายของรัฐบาลไทยหรือรัฐบาลที่หมดอำนาจแล้วแต่พยายามจะยื้ออยู่ในอำนาจก็ถูกนานาชาติตบหน้ากลับมาอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความไม่รู้ในเรื่องกาลเทศะของระหว่างประเทศผมย้ำนะครับว่าเรื่องระหว่างประเทศเนี่ยโปรโตคอลหรือว่ารูปแบบกาลเทศะเป็นเรื่องสำคัญ เขาเป็นประเทศที่มารวมตัวกันนะฮะอาเซียนมีสิบประเทศเพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมให้ประเทศไทยหรือประเทศใดประเทศหนึ่งมาทำอะไรที่มันขัดต่อหลักของอาเซียนไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยหยิบมาเล่าให้ฟังเพื่อจะได้เห็นว่า เวลาคนมันโง่เนี่ยนะครับนอกจากจะโง่ในประเทศแล้วยังไม่พอก็ไปแสดงความโง่ให้ต่างประเทศเห็นอีกอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความโง่ที่ติดตัวมาโดยกำเนิดและก็คงจะติดตัวไปจนตายแล้วถ้าลูกหลานของเขายังไม่สามารถสำนึกตัวได้ ก็คงจะโง่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันน่าเสียใจนิดนึงนะครับมันทำให้ประเทศไทยเนี่ยถูกเยาะเย้ยถูกเหยียดหยามถูกเสียดสีในวงการระหว่างประเทศซึ่งนักข่าวหลายๆคนก็บอกว่าหมายถึงนักข่าวที่ไปทำข่าวที่เนปิดอร์นะฮะที่พม่าเนี่ย หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเมียนมาก็แล้วแต่นะครับก็บอกว่าบางทีก็คุยกับฝรั่งต่างชาติแล้วก็รู้สึกอายเหมือนกันนะครับ พวกผมก็เลยแซวไปบอกว่าคุณจะอายทำไมคุณเป็นแค่นักข่าว ตัวแทนที่เขาไปซึ่งไม่มีอำนาจจะไปแล้วทะลึ่งไปเนี่ยเขายังไม่อายเลยครับนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเขากลับมาประเทศไทย วันพรุ่งนี้มะรืนนี้เขาอาจจะออกมาพูดอะไรบ้างแก้ตัวเดี๋ยวก็ลองฟังให้ดีแล้วกันนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมอยากจะชวนคุยตรงนี้อีกนิดนึงก็คือเรื่องของ เวลาที่นายกรัฐมนตรีหมดอำนาจไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ โดยประเพณีนะครับ โดยประเพณีถ้านายกรัฐมนตรีหมดอำนาจไปแล้วเนี่ย คณะรัฐมนตรีทั้งคณะก็จะต้องไปด้วยนะครับ อันนี้ผมย้ำผมพูดหลักรัฐศาสตร์เบื้องต้นก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหลักความรับผิดชอบร่วม หลักความรับผิดชอบร่วมเมื่อ นายกรัฐมนตรีทำผิดพลาดนะครับคณะรัฐมนตรีที่ร่วมอยู่ในคณะรัฐมนตรีคือเป็นรัฐบาลด้วยกันเนี่ยก็จะต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการยอมลาออกทั้งคณะ มันจะมีอยู่กรณีเดียวที่เมื่อนายกรัฐมนตรีเกิดปัญหานั้นแล้วคนอื่นไม่ต้องรับผิดชอบก็คือถ้านายกรัฐมนตรีจะตายนะครับจะเลือกเอาก็ได้จะตายโหงหรือตายห่าก็แล้วแต่ถ้าสมมุตินายกรัฐมนตรีตายไปคนเดียวเนี่ยคณะรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องตายตามนะครับอันนั้นไม่จำเป็นต้องตายตามก็คือหานายกรัฐมนตรีใหม่ได้ แต่ถ้านายกรัฐมนตรีทำผิดนะครับโดยเฉพาะทำผิดในเรื่องของ กฎบ้านการเมืองกฎบ้านกบินเมืองหรือกฎหมายเนี่ยนะครับ อันนั้นหมายความว่าโดยหลักของการรับผิดชอบร่วมหรือว่าเป็น collective responsibility เนี่ยนะครับ ประเทศที่เป็นประเทศเจริญแล้วและผู้นำไม่หน้าด้านนะครับเขาลาออกทั้งคณะ ผมยืนยันนะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนมากในหลักรัฐศาสตร์นะครับและเป็นหลักที่อารยประเทศเขาปฏิบัติกันมานะครับ